ทำไมถึงเป็นอย่างนี้ สุริยา จะลาลับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม Test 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 ศิริลักษณ์สวัสดีครับผม สวัสดีครับ ช่องนพภูผา โดนแสนโดนน่านแสนน่านเป็นปีบ่เคยได้ไลฟ์เลยพี่น้อง เพราะว่าส่วนมากก็สิเป็น FC ของน้องมานะ ก็เลยเกรงใจเพิ่นจัก จะวางตัวเองบ่ถูกเนาะ ก็เลย บ่รู้ว่ามันก็บ่ได้ผิดพลาดอิหยังดอก แต่ว่าเราก็ ย้านน้องเขาว่าย้าน เข้าไปหา FC เขาก็เลยบ่ค่อยได้ไลฟ์ สวัสดี5ล้านดวงตา สวัสดีครับผม สวัสดีครับ <coughs> ช่องนี้มันเป็นช่องที่ทำ YouTube เกี่ยวกับช่องของน้องมานะ ส่วนมากส่วนใหญ่เป็น FC ของน้องมานะ FC ของน้องอุ๋งอิ๋ง เกือบคนละครึ่งแล้วก็ FC ทั่วไปนะครับ แต่ ภูผาก็พยายามหลีกเลี่ยงการไลฟ์ช่องนี้ แต่บัดนี้มัน เวลามันเหลือน้อย เวลามันเหลือแค่70ชั่วโมง ปกติมันจะต้อง ได้ถึง 4,000 ชั่วโมงคือเก่า เวลามันหายแฮง ย้านมันมีปัญหาในช่องก็เลยต้องขึ้นไลฟ์แหน่จักมื้อละจักชั่วโมง2ชั่วโมง สิ้นเดือนนี้ถึงจะเปิดสร้างรายได้ได้ นะครับนั่นแหละ มันก็เป็นแบบนั้น มีความจำเป็นบางอย่างที่จะต้องเปิดไลฟ์สด เปิดขึ้นไลฟ์ ปกติถ้าเป็นช่องอีกช่องนึงน่ะ ภูผาจะไลฟ์ได้ตลอดเวลา เพราะว่ามันมีแค่300กว่าชีวิต 340 400 กว่าแล้วแหละ 400 กว่าแล้วแหละ แต่ความจริงแล้วมันเป็นช่องของเราน้องเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรหรอก เขาไม่ได้มาติดยึดติดอะไร มากมาย เขารู้อยู่แล้วว่าพ่อนพภูผาเป็นคนแบบไหน เป็นคนยังไงนะครับเนาะ เพราะว่าส่วนมากอะมีแต่ ช่วย ประโคมข่าวเป็นกระบอกเสียง ให้น้องๆเขาให้น้องเขานะครับ สวัสดีเสือเย็น เสือเย็นคูณ สวัสดีครับผม ช่องเนี้ยผมเพิ่งเปิดไลฟ์นะเนี่ย เป็นปีนะ ช่องเนี้ย เพราะว่าเวลามันหาย เวลามันหายเยอะ เป็นช่องของ FC น้องมานะ เยอะมากช่องเนี้ย เป็น 3-4 พัน 4,000 5,000 มั้ง เยอะอยู่ นะครับ ส่วนมากก็ไม่ค่อย ได้ออกมา ถ้าเป็นน้องมานะ ขนาดน้องมานะไลฟ์เองนะ ก็ขึ้นแค่ 300-400 นะ ขนาดของมานะมีผู้ติดตามอยู่เท่าไหร่ 30,000 30,000 30,000 กว่าคนนี่แหละ มันก็แล้วแต่ช่วงเวลา เพราะว่าคนเรามันก็มีสถานะที่จะต้องเดินทาง มีธุระปะปังกันนะ เขาไม่ได้มามีเวลานั่งดูไลฟ์สด อะไรมากมายนะ ส่วนมาก กันแล้วแต่คนที่เขาว่างจริงๆ เขาก็มา ส่วนของเราน่ะ เป็น ช่องเล็กๆ ช่อง 8,000 นี่ถือว่าช่องเล็กนะ ไม่ใช่ว่าช่องใหญ่นะ ช่องใหญ่อาจารย์ผมมัน1 ล้านน่ะ 900,000 กับ1 ล้าน ป่านนี้ถึง1 ล้านไปแล้วมั้ง คนเกาหลีนะ เป็น อาจารย์ที่คอยสอนงานผมตลอดเวลา นี่แหละ มันเป็นแบบนี้ ช่องนี้สิ้นเดือนถึงจะได้เปิดสร้างรายได้ เราก็ประคอง สร้างรายได้ เราก็ประคอง สร้างรายได้ เราก็ประคอง ต้องเอาเสียงออกมันย้อน เสือเย็นคูณ สวัสดีนะครับผม ศิริลักษณ์หัวใจบวกบวก เสือเย็นคูณผมยังไม่ได้ใส่ประแจนะ ใส่ประแจไว้ก่อน ใส่ประแจไว้ก่อน ศิริลักษณ์ก็ยังไม่ได้ใส่ประแจ ใส่ประแจไว้ก่อน จะได้ เวลาตามหากันง่ายๆ
แท็กซี่สักครู่ครับ
นะ
ต้องไป
ขอบคุณ3ล้านดวงตานะครับผม6ล้านไลค์ขอบคุณครับ ขอบคุณมาก อันนี้ก็เป็นช่องของ พี่นพภูผา เป็นนพภูผา2นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวอิสระ สร้างรายได้เหมือนกันแต่จะเป็น อิสระของภูผา มันก็อิสระทั้งสองช่องนั่นแหละ <laughs> สู้กันไปสู้กันไป อันนี้นพภูผา นพภูผา2อันนั้นนพภูผา Channel เป็นช่อง 8,000 กว่าคนอันนี้300 400 ไลฟ์สดไปก็นั่ง เต็มที่ก็ไม่เกินชั่วโมงนี้ก็ได้แค่7นาที นะครับ ช่องใหญ่ 8,000 8,900 8,090 90 กว่า 97
ตอนนี้
ใช่ สิ้นเดือนถึงจะสร้างรายได้ได้ มันมีอยู่ข้างในน่ะ93 ดอลลาร์
อ๋อครับอ๋อคิดเป็น US อย่างเดียวใช่ไหม
คิดเป็น US อย่างเดียว
อืม
แต่ 93 ดอลลาร์ก็ยังไม่ได้นะ ก็ต้องเพิ่มไปให้มันครบ100
เอาให้เป็นร้อยก่อน
เขาถึงจะตัดให้ ก็เท่ากับว่าเราน่ะได้เกินอยู่แล้ว แต่เราต้องประคองช่องให้เราให้ดีๆ
อืม อืม
ว่าเราไม่รู้ว่า เราจะคือจริงๆเราก็ต้องนั่งคุยข่าวแบบนี้มันไม่มีปัญหา แต่ถ้าวันใดวันหนึ่งเราไปหยิบยื่นไปดึงวิดีโอของคนนั้นคนนี้มานะ มันอาจจะมีลิขสิทธิ์ใช่ไหมโดยที่เราไม่รู้เนี่ย
อ่า
ต้องระวังจุดนี้ ระวังมาก อันตรายมาก สวัสดี4ล้านดวงตาครับผม สวัสดีครับ
อืม
อะไรก็ช่าง ถ้าเป็นของ อย่างของผมนี่ผมนั่งคุยข่าวน้องมานะเพชรบ้านแพงใช่ไหม
อืม
ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงของบอสโจอ่ะที่ดังๆอ่ะ
อืมอืม
ผมเคยโทรหาเขานะ ผมโทรหาซ้อนนุชเลย ไปติดพี่แหววพี่แป๋วคนดูแล
อืม
คนเป็นเลขาซ้อนนุช
อืม
เขาก็บอกโอเคได้ได้อนุญาตนั่นแหละ คือเอาเพลงเขามาประกอบ วิดีโอเรา
อืมอืม
มันหลายขั้นตอน เราจะทำให้มันยุ่งยากมันก็ยุ่งยาก เราจะทำให้มันง่ายๆมันก็ง่ายๆหนูแพงเสาสีสวัสดีครับผมหนูแพง สวัสดีครับผม พ่อภูผาไม่ค่อยได้ขึ้นไลฟ์ นานๆช่องเนี้ยรู้สึกว่าจะเพิ่งจะได้ขึ้นปีกว่าแล้วนะในช่องเนี้ย
อืม
ผมเกรงใจน้องมานะเขาไง ว่าเขาเป็นศิลปินแล้วก็แม่ฮักเขาเยอะได้
อืม
ของผมน่ะช่องเนี้ยแม่ฮักเยอะมากเป็น 3-4 พันคนน่ะ
อืม
นั่นแหละ ฉะนั้นจะทำอะไรเดี๋ยวเขาจะหาว่าเราอย่างนั้นอย่างนี้อีกลำบาก ไปสุ่มสี่สุ่มห้าไป ขอเงินขอทองไม่ได้นะ อันตรายเราคนโตแล้วไม่ได้เลย ผมจะไม่ทำแบบนั้นเด็ดขาดเลย ว่าเราก็มีเงินเดือนกินอยู่แล้วนะ
อืม
เราไม่จำเป็นต้องไปทำแบบนั้นมันไม่ดีอ่ะ เดี๋ยวเขาจะไปพูดกันในวงกว้างที่เราไม่ได้รู้ในโลกโซเชียล
นะ
เดี๋ยวก็
เมื่อเช้ามีรถตู้ทึบมาส่งของแล้วอะไรเป็นอะไรติดปัญหาอะไร
ตัวไหน
เห็นคุยอยู่ว่าอะไร รถตู้ตู้น้ำทึบมาส่งของ ที่
เมื่อกี้
ไม่ใช่นานแล้ว
อ๋อไอ้ขนน้ำมาเลย
คนน้ำเนี่ยจะเอาน้ำมาส่ง
ส่งน้ำเอาน้ำมาส่ง
ผมไม่ได้นัดกันเลยหรือยังไง
กำลังใจเพราะว่า FC น้องมานะนี่ไงหนูแพงเขาก็เป็น FC น้องมานะเยอะอยู่ในช่องนี้เนาะ พนบ บ่เคยได้ไล่จ้าเถื่อช่องนี้ คนอีสานเยอะคนอีสานคนเหนือคนกลางคนมีหมดทุกช่อง
อืม
นะครับ ฝากช่อง นพภูผา2ด้วยนะครับผม แม่หนูแพงฝากช่องนพภูผา2ด้วยครับผม อันนี้จะเป็นช่องใหญ่ เนาะไอ้ที่ผมพิมพ์เข้าไป ตัวเนี้ย เนี่ยผมพิมพ์เข้าไปเนี่ยตัวเนี้ย เป็นช่องของผมนะครับเนี่ยนะนพภูผา2เนี่ยเป็นช่องของผมเอง มีผู้ติดตามอยู่ประมาณ430กว่า เพิ่งสร้างขึ้นมา ไอ้ตัวนี้ที่จำเป็นต้องไลฟ์นี่คือ เวลามันจะหมดเวลามันน้อยมากมันยังไม่ได้ถึง 4,000 ก็เลยต้อง active ตัวเองหน่อย <laughs> บ่เคยได้ตังค์น้ำเขาดอก6 เดือนละ ได้ไปทีเดียวที่ส่ง คะแนนให้น้องมานะที่อยู่บนเวทีนะให้ไป500คะแนนนะตัวเองได้มา 3,000 เกือบ 4,000 คะแนนครับแบ่งให้น้องมานะไป500คะแนน ตั้งแต่นู่นมาจบเลย
อืม
ยังไม่ได้ให้เลยนะ น้องมานะก็มีตังค์เยอะแล้วล่ะ เข้าไปกดไลค์กดแชร์กด ไอ้นี่เขาก็ดีใจแล้ว ศิลปินอยู่ใน เขาเรียกอะไรเราเป็นกระบอกเสียงให้เขาไงพี่
อืม
คอยเป็นกระบอกเสียงเราก็คอยได้ FC มากดไลค์กด Subscribe กดอะไรพวกเนี้ยกดคอมเมนต์พวกอะไรพวกเนี้ย เราก็จะได้จากนั้นน่ะได้เงินจากตรงนั้นมา
อืม
แต่ของผมมันห่างมานานมากห่างมา6 เดือน พอไปผิดพลาดหลายอย่าง ไม่เหมือนลูกพี่ลูกพี่เขาก็มาสอนอยู่สอนว่า ก็อย่างว่าแหละ มันคนละเวอร์ชั่นกันไง ของเขามันเล่นแบบสเก็ตทั่วโลกใช่ไหม
อืม
มีคนติดตามทั่วโลกของเราไม่ได้อ่ะ พิญญดาพี่นพสวัสดีครับทักทายไลฟ์8กำลังใจครับขอบคุณครับน้องพิญญดาน้องพิญญดานี่ใช่น้องฝนไหม ถ้าพี่จำไม่ผิดน่าจะเป็นชื่อน้องฝนเยอรมัน ทักทายทุกบ้านนะครับขอบคุณมาก ช่องนี้พี่นพเวลาพี่นพไม่มีแค่70กว่าชั่วโมง การที่เราโดนระงับการสร้างรายได้ก็จริงอยู่ แต่พี่นพลืมไปเลยว่า มันจะต้องมีเวลาให้มากกว่านี้ด้วยนะ นั่นแหละ พี่ก็เลยจำเป็นต้องเปิดไลฟ์ช่องนี้ ช่องใหญ่สักชั่วโมงหนึ่งก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าก็จะเปิดคู่กันเลยคู่กันทั้งสองช่องเลย ฝนค่ะนั่นไงใช่แล้วน้องฝน น้องฝนเยอรมันนะ เพื่อนผมเยอะมากนะ
อืม
เยอรมันออสเตรเลีย มีหลายมีญี่ปุ่นก็เป็นเพื่อนที่เพิ่งมารู้จักกัน เป็นอะไรที่สุดยอดมาก <coughs> น้องฝนนี่ก็ทำช่องมา น้องฝนเยอรมัน ดูช่องไม่ได้ ฟังนะคะฝนทำงาน เปิดฟังนะครับฝนทำงานอ๋อฝนทำงาน น้องฝนทำงานอะไรเนี่ยอยู่ที่นู่นทำงานออสเตรเลียเยอรมัน อากาศเริ่มเย็น13องศา ที่เยอรมัน
เออ เริ่มหนาวแล้ว
จังหวัดอะไรอ่ะ เยอรมันแฟรงก์เฟิร์ตดอร์ทมุนด์อะไรพวกนี้
บาเยิร์น
<laughs> บาเยิร์นมิวนิกนะพวกนี้นะ
โคโลน
โอ้ยเป็นไดไปอยู่เยอรมันเนี่ยโอ้สุดยอด ดีใจดีใจน้ำนะครับ ขอบคุณ3ล้านดวงตานะครับ800ล้านไลค์ สุดยอด อากาศ13องศา13องศานี่ก็สุดยอดแล้วนะหนาว
ยัง ยังต้องเป็นเลขตัวเดียว
ต้องเป็นเลขตัวเดียวนะ
เออเป็นเลขตัวเดียวเลย
ถ้าเลขตัวเดียวแล้วก็ถ่ายมาให้ดูมั่งนะน้องฝน ถ้าเป็นเลขตัวเดียวนี่ก็สุดยอดนะ อีกเครื่องนึงไม่อยากเปิดเสียงดังมันสะท้อน
อืม โอ้ทำพวกนี้ยากเหมือนกันนะเนี่ยแต่ผมฟังดู
ยากยากอยู่พี่
ไม่ถ้าเกิดเราทำไปเรื่อยๆมันชินแล้วมันก็เดี๋ยวมันก็เก่ง
ไอ ตอนนี้มันไม่ยากหรอกของผมน่ะ
อืม
ทำเอกสารค่าเมืองโอ้ เบอร์ลินเมืองเบอร์ลินอ่ะ
อืม
เบอร์ลิงเงิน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 มือลิงเงินไม่แน่ใจเขาทำเอกสารเกี่ยวกับภาษา เก่งมากเลยอ่ะ เงินเดือนเขาคงจะแพงนะอยู่ต่างประเทศแล้วก็ทำงานเอกสารด้วย
ใช่
สุดยอด
ไม่ถ้าเกิดอยู่บ้านเขาคือไม่แพงไงแต่ว่าตีเป็นเงินบ้านเราเนี่ยแพง
ใช่บ้านเขามันก็ เงินบาทไงบ้านเราเงินบาทบ้านเขาก็เป็นเงินอะไร
เออ
US
เออ กาแฟเขาแก้วหนึ่ง
5ล้านดวงตาสวัสดีครับ
ไอ้ไอ้
<coughs> น้องฝนอยู่ใกล้ๆทะเลไหม แป้นพิมพ์ทรยศ <laughs> แป้นพิมพ์ เทเลเงน แป้นพิมพ์ทรยศ <laughs> ไม่เป็นไร ชื่อประเทศชื่อเมืองเขาเป็นชื่อเมืองมันเมืองหนึ่งอะ เทอริเจนเทอริงเจนอะไรประมาณนี้แหละ
อืม
อืม
ที่เยอรมันนะ
ที่เยอรมันที่เยอรมัน เมืองแห่งนาซีเมืองเยอรมันนะ
ฮิตเลอร์
สตุตการ์ด เยอรมันไฮฮิตเลอร์ ไฮฮิตเลอร์เลย <laughs> เงินเดือนน้อย เกือบ คิดเกือบ คิดทุกเดือนไกลมาก เงินเดือนน้อยนิด เกือบคิดทุกเดือนไกลมากค่ะมีแต่เขา เงินเดือนน้อยได้ยังไงครับ เดือนนึงก็ต้องหลายตังค์เยอรมัน วันนี้น้องที่อยู่บนตึกเนี่ยเขาก็อยู่เยอรมันเหมือนกันเขามากับแฟนเขา เขาบอกว่าจะเช่ารถพี่นพ เช่ารถเก่งพี่นพ พี่นพบอกว่าวันละ800คะแนน เขาบอกว่าเอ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 า รถเก่งพี่นพเป็น วีออสโตต้าวีออส น้องฝนไปอยู่นู่นนานแล้วเหรอ นะไปอยู่เมือง เยอรมันนานหรือยัง น่าจะนานแล้วเนาะเป็นพนักงานประจำที่นู่น สุดยอดเลย ที่เมืองไทยก็อย่างว่าแหละ ค่าแรงเงินค่าเงินบาทมันไม่เหมือนกันเนาะ หักภาษี38% ภาษีเลยโหดแท้ <laughs> ป๊าด หักภาษี 38% แม่เจ้า ยิ่งกว่าไอ้ทรัมป์เลยสหรัฐนะ <laughs> ที่แรกมันจะหักภาษีประเทศไทย 40% โอ้ยบักผีบ้าเอ้ยนึกในใจ เขมรรบกับไทย ถ้าไม่เลิกรบกันมันจะหัก 40% ไปไปมามาหักเหลือ 16% โอ้ไม่รู้ไปโดนอีดอกไหนเขาให้ ก็จะส่งหมูจากสหรัฐมา ส่งข้าวโพดจากสหรัฐมา อย่างเงี้ย และตอนเนี้ยประเทศไทย ประชาชนของเราอ่ะก็ปลูกข้าวโพดนะ ก็ดันออกไปเหมือนกันไม่ได้ดันออกไปข้างนอกนะดันแค่ไปในประเทศเนี่ย เขาก็กดค่าเงินค่าอะไรลงอีกก็ถูก หมู บ้านเราเลี้ยงมันก็ต้องถูกอีกทั้งนั้นน่ะ เพราะว่าสหรัฐเนี่ยเป็นประเทศที่เลี้ยงหมูเยอะนะทำเป็นเล่นไปนะ สหรัฐเลี้ยงหมูเยอะมากต้องบอกว่าจะส่งหมูเข้ามาประเทศไทย แล้วฟาร์มในประเทศไทยจากกิโลละ กี่ร้อยกี่ร้อยมันก็จะต้องลดลงอีกอยู่ดีเนาะ โอ้ ใจหาย ใจหายใจคว่ำ อะไรกันเนาะไม่เข้าใจ น้องฝนที่ประเทศเยอรมันผลไม้อะไรที่อร่อยที่สุด ผลไม้อะไรที่อร่อยที่สุด ถ้าเป็นจีนนี่ก็คงจะเป็นท้อใช่ไหม เซียนท้ออะไรประมาณนั้นถ้าเป็นประเทศจีน ที่ขึ้นชื่อ ถ้าบ้านเราอ่ะถ้าประเทศไทยก็จะเป็นมังคุดก็คือนางพญานะ แห่งผลไม้รองลงมานะพี่นพว่าทุเรียนแน่ๆเลย <laughs> แต่ที่ประเทศอื่นนะไม่ค่อยรู้ว่ามีอะไรอร่อยมากนะครับ เดอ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 20 นาทีละ21 นาทีละ ผลไม้อร่อยทุกอย่างค่ะตามฤดูชอบเชอร์รี่กับองุ่นป่า เอ้า มีองุ่นป่าด้วยเหรอ องุ่นป่านี่เราไปเก็บเลยได้ไหมใช่ไหม องุ่นป่านี่คือเราไปเก็บเลยใช่ปะ เราไปเก็บกินเลยใช่ไหม พี่นพว่ามันมีอันนั้นด้วยนะข้างๆถนนอ่ะ แอปเปิลอ่ะ มันมีแอปเปิลด้วยนะที่เห็นเขาเก็บกันใช่ปะ ครัวไทยในฝรั่งเศสอ๋อ คุณอะไรเนี่ยคุณพวัตตี สวัสดีครับจากฝรั่งเศส มาไกลเลยขอบคุณมากนะครับผม เดี๋ยวพี่นพใส่ประแจหรือยัง เดี๋ยวพี่นพดูก่อนนะ ฝรั่งเศสตอนนี้กี่โมง ครัวไทยในฝรั่งเศสจับไม้จับมือกันได้นะครับเยอรมันกับฝรั่งเศส ไม่ต้องลบกันจับไม้จับมือกันได้ครับน้องฝน ฝรั่งเศส ชื่อแกชื่อประเวติ อะไรประมาณนี้ถ้าอ่านผิดขอโทษด้วยครับผม เยอรมันบลูเบอรี่ภูเขาในป่ามีเยอะค่ะเหรอ เขาไม่ให้เราเก็บมา บ้านเราได้บ้าง หรือว่าถ้าส่งออกมามันก็ผิดกฎหมายอีกละเนาะ ว่ามันเป็นเขตของบ้านใครบ้านมัน ครัวไทยในฝรั่งเศส เป็นไงมั่งสวัสดีครับอากาศที่ฝรั่งเศส กี่องศาแล้วตอนนี้บ้านเรานี่ก็ประมาณเกือบ30ได้แหละ ไทยแลนด์ ตอนนี้ไทยแลนด์เวลา 13.03 น.ครัวไทยในฝรั่งเศส8 เฮิรตซ์ 3 นาที แกบอกอะไรไม่รู้แกจะบอกอะไรสักอย่างนี่แหละ พี่นพไม่เข้าใจ นะครับเนาะแต่ยังไงก็ ยินดีต้อนรับสู่บ้านเราไทยแลนด์พี่นพ ยินดีที่ได้รู้จักนะครับทั้งน้องฝนทั้งครัวไทยในฝรั่งเศส พี่นพอ่านชื่อแกไม่ออก ประเวศติอะไรสักอย่างนี่แหละ10 องศานะฝนน้องฝนเยอรมัน13ในฝรั่งเศส10 องศานะครับ10 องศาน้องฝน สุดยอดนะครับเนาะ แสดงว่าช่วงนี้เวลาเท่าไหร่เนี่ยไล่ๆมันจะทิ้งห่างกันอยู่ประมาณ กี่ชั่วโมงไม่แน่ใจนะ นี่แหละ8 โมงเช้าที่เยอรมันครับอ๋อ ตอนนี้เยอรมัน8 โมงเช้านะครับ ประเวศค่ะอ๋อ โอเคครับ understand คุณประเวศนะครับเนาะคุณประเวศนะครับผม พี่ครัวไทยสวัสดีค่ะน้องพิญญดานะครับน้องพิญญดาบอกพี่ครัวไทยสวัสดีค่ะ พี่ประเวศน้องพิญญดาชื่อน้องฝนนะรู้จักกันไว้ครับทักทายกัน ทักทายกันได้เลย นะครับผม พี่นพ ทำงานไปด้วยก็ ไลฟ์สดไป พอประมาณ สวัสดี6 ล้านดวงตานะครับผมสวัสดีครับ ติดตามมาตลอดค่ะ จริงอ่ะ บีบีอีเจ้ย อีเจ้ยสวัสดีครับนี่เป็น แม่ฮักของน้องมานะนะ อีเจ้ยบีบีอีเจ้ยสวัสดีครับพ่อนพเขาบอก พ่อนพขึ้นมาไลฟ์ เพราะว่าเวลามันหายขึ้นไปไลฟ์สดกลางวันโอ้ มาแล้ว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  แป๊บหนึ่ง เจอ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  อืมอืมอืม บ่ายโมงแล้ว บ่ายโมงแล้ว เดี๋ยว พี่นพเอาอีกช่องหนึ่งไลฟ์สด ส่วนโทรศัพท์เครื่องนี้ มันจะต้องทำงาน จริงๆก็อยากไลฟ์นานๆ โอเค กั้นใจเดี๋ยวเราไปเจอกันอีกช่องหนึ่งนะครับทุกๆท่าน อีเจ้ยแม่อีเจ้ยฝากช่อง พ่อนพหน่อย นพภูผา2พิมพ์ไปนพภูผา2มาฝากช่องด้วย มีคนติดตามอยู่400กว่าคน นะครับ ยังไงก็ฝากด้วยครับขอบคุณทุกกำลังใจครับผมขอบคุณครับ <coughs> บ๊ายบาย พี่นพขออนุญาตขอตัวลงทำงานก่อน เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่นะครับ ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยครับผม สวัสดีครับ